เอาคิดเบิ่งว่าปลาทูตัวหนึ่งห้าสิบสี่สิบห้าสิบบาท
อืม
กินคาบเดียวปลาทูอ่ะ
อืม โตเดียวเนี่ยนะ
อืม ตัวเดียวนี่ละ
กินมันเบิดบ้านเนี่ย
เบื่อไอ้กินมาเบิดบ้านแล้ว ต้องตำน้ำพริกก็ได้เบิดบ้าน
เออเออเออ
อืม
อยากให้รัฐบาลซอยอหย่างมันเถอะ
อยากให้ซอยเกษตรกรเนี่ยค่าน้ำมันแน่ลดลงแน่น้ำมันน่ะโอ้ขึ้นบ่ไหว
อ๋อน้ำมัน
ทุกมื้อเนี่ยน้ำมัน
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะสุมเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มนาย สวัสดีพี่น้องป้องไปสุมองสุบอนครับมื้อนี้บ่าวผือพาพี่น้องก็เฮามาอยู่ที่แปลงข้าวโพดหวานของตาเพียครับ ซึ่งแปลงนี้ครับบ่าวผือเคยมาเบิ่งตั้งแต่ เพิ่นวางสายน้ำหยดครับพี่น้องครับตั้งแต่วางสายน้ำหยดแล้วก็ เตรียมที่จะปลูกนะครับจนกระทั่งปลูกและตอนนี้ครับ สูงท่วมหัวแล้วครับแปลงข้าวโพดหวานอีกบ่กี่มื้อก็จะได้เก็บผลผลิตเพื่อนำไปขาย แปลงนี้ครับพี่น้องครับใช้ระบบน้ำหยด ที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้ว จากโรงงานครับส่งมาให้กับสมาชิกครับเกษตรกรได้ ทำการเพาะปลูกนะครับเดี๋ยวบ่าวผือสิพาพี่น้องเข้าไปย่างเบิ่งครับแปลงข้าวโพดหวานครับ ข้าวโพดใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้วครับพี่น้อง เลยพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งว่า เกษตรกรที่ อยู่ในพื้นที่ ตำบลกุดโบดโดยเฉพาะ พี่น้องที่ ทำเกษตรอยู่โดยรอบของ โรงงานที่ผลิตแป้งมันสำปะหลังนั้นครับได้ประโยชน์จาก น้ำที่ผ่านการ บำบัด จากกระบวนการผลิตส่งให้กับเกษตรกร นะครับวางท่อเมนให้ครับแล้วให้เกษตรกรนี่ต่อเข้าไป ยังให้ของเจ้าของแล้วก็สามารถเพาะปลูก ได้ตลอดทั้งปีนะครับโดยน้ำนี้มีปุ๋ยด้วยนะครับปุ๋ยทำให้ข้าวโพดหรือผักนี่งามครับ นะครับนี่คือข้อดีของพี่น้องเกษตรกรที่ ที่นี่ครับ หัวใจสำคัญเลยครับของการที่เกษตรก็คือน้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ น้ำแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ ทั้งแล้วก็ที่สำคัญเลยทำแล้วไปขายที่ไหน นะครับ ทำแล้วตลาดเป็นอย่างไรอันนั้นก็เป็นปัจจัย เขาเรียกว่าเราไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่เกษตรกรควบคุมได้ก็คือเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ นี่คือแปลงข้าวโพดหวานครับพี่น้องครับ ถือว่างามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ นี่บ่าวผือนำมาให้เบิ่งนี่เพื่อให้เป็นไอเดียเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเพื่อให้ท่านไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาหาวิธีการนะครับ ที่จะพัฒนา ในไร่ของพี่น้องของเฮาเองครับ ตอนนี้บ่าวผือยางอยู่ในดงข้าวโพดนะครับนี่ครับ โอ้โห งามทีเดียว อย่างงามครับพี่น้องครับ โอ้แปลงข้าวโพดงามครับนี่ครับ นี่ครับวิถีของเกษตรนะครับ เกษตรกรของเรา เรื่องของที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็คือเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ แต่เราสามารถจะหาวิธีคิดค้นนะครับ เพื่อที่จะลดค่าค่าใช้จ่ายนะครับ ในการลงทุนแต่ละครั้งนะครับ ก็เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งแล้วก็คิดต่อยอดครับบ่าวผือเพียงแต่นำมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวพาดงอันนี้ไปน้ำกันครับพี่น้องครับเอออย่ามีแตนเด้อพี่น้อง อย่ามีแตนนี่เซ็ตเลยนะครับพาดงนะครับบ่าวผือยางนะครับทั้งใต้นี่ก็จะเป็นเป็นสายน้ำหยดนะครับพี่น้องอ่าสายน้ำหยดครับนี่ครับสายน้ำหยดโอ้ยางเข้าไปเบิ้งครับนี่นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ้งทั้งแปลงเลยครับงามอืมถ้าพี่น้องติดตามคลิปที่บ่าวผือเฮ็ดครับพี่น้องก็จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นครับตั้งแต่ปลูกตั้งแต่เตรียมดินวางสายน้ำหยดนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครับนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันท่อ พี วี ซี ที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่อส่งน้ำครับ ที่พี่น้องเกษตรกรเพิ่นวางเข้าไปในไร่นะครับ แล้วก็มาต่อสายน้ำหยดเข้าแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าหัวปลาไหลหัววาล์วนะครับ เพื่อส่งน้ำไปยังต้นข้าวโพดครับพี่น้องนะครับนะครับผ่ากลางนะครับนะครับ ชีวิตของเกษตรกรครับพี่น้องครับ ต้องอยู่กับแดดกับความร้อนครับบ่ได้สบายคือคนเฮ็ดงานในออฟฟิศครับ แต่ว่าก็อยู่ที่ความสุขของพี่น้องครับ ว่าเราถนัดด้านไหน เราชอบอะไรครับนี่บ่าวผือพาพี่น้องเข้ามาเลาะเบิ่งวังพี่บ่าวผือยานนี่คือถนนนะครับฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวโพดหวานนะครับ นี่คือวิถีของเกษตรกรนะครับ เอา
เป็นสาม
ตัวนี้มันเร่งอหย่างปุ๋ยตัวนี้
หนึ่งปัก
มันเสมอเรื่องฟักเรื่องดอก
อ๋อนี่ปุ๋ยเคมีใส่จักเทีย
หัวก็ใส่นี่แล้ว
คือตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกมานี่ใส่เทียเดียวเนี่ย
เออ มัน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 เป็นมันเป็นยูเรียอยู่แล้วน้ำน้ำเสียเป็นยูเรีย
เป็นน้ำ
อ่า
ที่
แต่ใส่เอาฟัก
อ๋อ
จริงต้องใส่ยูเรียถ้าถ้าถ้าบ่แม่นน้ำเสียต้องใส่ยูเรีย
อ๋อ
ใส่สองเสีย
ไม่จริงๆทั้งคนที่ได้เห็นต้นข้าวโพดเออ
ใส่ ใส่ศูนย์ศูนย์
อืม
สิบ
อันนี้จักไรก่อนอยู่นี่
สองไร
สองไรกว่า
สองไรกูกลัวมัน
สองไรกว่านี่
มันบ่เกิด
ใส่ปุ๋ยจะจะใส่ปุ๋ยตัวนี้
เบิดไปแล้วสอบหนึงเนี่ย
เก็บกระสอบ
คิดว่าประมาณจักสอบ
มันนี่เบิดตักปันสอบครึ่ง
กระสอบจักบาทนี่
อันนี้มันแปดร้อยดิ
แปดร้อยสอบหนึ่งอ่ะ
แปดร้อย
โอ้เขาเอิ้นปุ๋ยยูเรียดิ
วันนี้มอแมนสิบห้าสุดเสมอ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นน้ำเสียอยู่บ่ใส่ยูเรียใส่สุดเสมอ
อืม
ใส่เอาฟัก
อืม
ถ้าถ้าถ้าอยู่บ้านตามบ้านนั่นถ้าบ่มียูถ้าบ่แม่นน้ำเสียนี่มัน
ใส่อยู่
บ่เป็นน้ำลงแป้งนี่มันสิเอาใส่ยูเรีย
เอ่อถือว่านี่งามบ่นี่ข้าวโพดนี่
งามงามงาม
ต้นต้นงามเนาะ
ต้นงามงามแล้ว
นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่นี่เขาจะใส่เนี่ย
บ่ บ่
ใส่เอาฟัก
ใส่
อ๋อ
ใส่เอาฝัก
ใส่เอาดอกก็ดอก
นี่เร่งเอาเอาฝัก
เอาฝักเอาดอกมันบัด
มันได้มันได้เดือนกว่า
เนี่ย
จ้ะวันที่สิบสามนี่ก็สิบสองเดือนพอดี
สิสิเก็บตอนไหนนี่
เจ็ดสิบกว่ามื้อมั้ง
อีกอีกอีกจักมือ
เจ็ดสิบกว่ามือ
เจ็ดสิบกว่ามือมาเนี่ย
เจ็ดสิบห้ามือยังยังนั่นน่ะ
เจ็ดสิบห้า
อ๋อประมาณประมาณสองเดือนกว่า
ว่า
จ้ะ
โอ
ถ้ามันบ่หนาวน่ะก็ได้อยู่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสองนี่แหละถ้าหนาวก็สิเชื้อไปอีกจ้ะ
้ อ่า อ๋ออ๋อมันหนาวมันสิโดนแต่
มันจะโดน
หนาวมันโดน
เอ่อ
<laughs> มันจะไม่ใช่
แม่ได้กินยังยังนี่จ้ะ
หลายอย่างค่ะ
เอ่อ อืมอันนี้มาใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยบ่พอ
บ่พอ
สิกลับไปเอาอีก
กลับไปมืออื่นก็จะมาใส่
โอ้มือพักก่อน
ครับ
เฮ็ดแค่นี้บ่เกษตรเนี่ย
แค่นี้
<laughs>
ท้องพุ่นไปบ้านทั้งพุ่น
เมียกับเช้า
บ่ไปอยู่ฟังพุ่นใส่ปุ๋ยฟังพุ่น
โอ้ โอ้เฮ็ดหลายมอง
ไปมอง
เมื่อวานก็ไปจับแค่ทั่วหันแล้วก็ไปสาบยาหันไปยามันหก
อันนี้มันต้องต้องลิใบมันบ่
ลีออก
ต้องลิแม่นบ่
ลี
บ่ลิบ่ได้หรือ
ค่ะคัด
บ่หลีมันก็บ่งามนี่เฮาก็เบิ่งไปยากเฮาเหลียวเบิ่งบ่นั่นเด้
คัดต้นดิ
อ๋อมันมัน
เวลาเวลาแกะแอเขาก็ต้องรีออกให้มันเดียวจะฝัก
เหลือแต่ฝักเลย
เดียวจะฝักที่แรก
อันนี้มันคือข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวานถ้าแอร์บ่ได้ลีเลย
ถ้าแอเขาก็เอาใจแอ
อ่า
แอร์ก็หักกับตาแอร์แอร์
ออก หา
อันนี้มันเห็นขึ้นสองสองอันนี่มันที่เหลือไว้
หักให้เหลือฝักเดียว
ฝักเดียว
เอาต้นละฝักเท่านั้น
ต้นละฝักเท่านั้น
อ๋อแล้วก็
แล้วต้องมา
ขายจังไหนมันนี่ยกเขามาเอาอยู่สวนหรือไง
เขามาเอาอยู่สวน
ต้องมา
ไหนเม็ด
อืม
เก็บแออีกเทีนึงต้องมาเก็บแอออกไปขายอีกเทีนึง
เขาเด้เขาเม็ดเขามา เดี๋ยว
อ๋อเอาแอร์ขายพร้อมบ่
ขายเลยเนาะ
อ๋อก็จะได้มาขายฝักแอร์ได้พร้อม
ถ้ามันออกอ่อนๆสิ
นะ
จ้ะ
ขายอันนั้นฝัก
แมน
ได้พร้อม
แมน
ไม่มันก็ได้สองตัวผุนตัวเนี่ย
สองตัว
ขายต้นได้อีก
มัน มันอ่อนๆก็ต้องมารีออก
บ่ตัวนี้บ่ขายข้างนอกจง
เออถ้าพูดถึงถ้าเขาเฮ็ด
ถ้าถ้าถ้าเพศนั่นเขาเขาขายแล้ว
จ้า ตอนนี้ก็หัวหน้า
โอ้ก็จะได้ได้สามสเต็ปเลยแม่นบ่
ไรละพันแล้ว
จ้า
ไรละพัน
ไอ้
อ๋อเหมาไร่ละพัน
หัวหน้าเพิ่นจะเอา
ไรละพัน
อ๋อ
สี่ห้
ตอนนี้ก็รอแต่สิได้เก็บผลผลิต
เราจะเก็บผลผลิตใส่ปุ๋ย
เก็บแอร์ก่อน
เก็บแค่
เก็บแอร์ก่อนคิดว่าสิได้จักบาทแอร์มัน
เพราะบ่ทันได้ขาดการ
แต่แต่เอแท้มันก็น้อยจ้ะ
แท้แท้มันร้อยสี่สิบ
อันนี้ก็อยู่ประมาณ
โลละนะ
ครึ่งเขา
โล สิบโลร้อยสิบสี่บาทโลละสิบสี่บาท
อ๋อโลละสิบสี่บาทโอ
ผมไปขายเมื่อวาน
แอ้แท้
ได้สองเทีย
แท้แท้เด้
อืม
แท้มูนี่ประมาณอยู่ประมาณครึ่งเขานี่ละ
อันนี้อยู่ประมาณครึ่งเขา เอออยู่ห้าสิบหรือหกสิบเขาก็
เจ็ดห้าสิบหกสิบนี่ละ
แล้วข้าวโพดหวานนี่บ่นี่
นี่แหละข้าวโพดหวานตัว
ข้าวโพดหวานนี่โลจักบาท
ว่างันเขาให้สิบบาทแล้วว่างันข้าวโพดหวาน
สิบบาทยังไม่ทัน
อ๋อ
แต่บักสอง
อืม
แต่ตอนนี้
สีสิบสิบสิบสองบาท
อืมอ่าได้
อันนั้น
ได้ได้แปดบาทนี่ถือว่าบ่บ่ขาดทุนเด้อ
ขาดทุน
อืมกะว่างานนี้นี่คิดว่าสิคุ้มทุนบ่นี่
คุ้มอยู่เหรอคุ้ม
คุ้มเนาะ
ขอขอให้ได้จักสี่ตันหน่อยอย่างน้อย <laughs>
เนี่ย
แต่เราจะได้ประมาณสามตันนี่ละที่นี่
สาม สามกล่องเนาะสามกล่อง
อ๋อ
มันบ่เกิดบางหันมัน
นั่นเด้มั้ง
มันมันหวูหลาย
มันบูหลายทั้งกลางบ่เกิดเลยแหละ
มันน้ำท่วม
มันเป็นย้อนหยังมันอะ
ดินเป็นดิน
น้ำอื่น
อ๋อเกี่ยวกับดินเนาะ
เกี่ยวกับดินน้ำ
แต่แต่ตอนที่เขามาปลูกนี่ฝั่งนี่มันดินดีกว่านี่เนาะ
ดินดีกว่า
ฝนตกเลยจ้ะฝนตก
มันตีดีกว่าทั้งนี้มันโคโลเคเลยเนาะ
ทางนั้น ทีมันไถบะเขาน้ำมันดินดินแข็ง
อ๋อ ต้องมาลิใบประมาณจักจักจักเดือน ต้นประมาณนี้ป่ะ
มันได้เดือนกว่านี่แหละ
ก็ได้เรียนกวนมันลีออกนี่ละเลียให้มันขึ้นฟักเขาก็เดียเขาก็เดียหักแอ้ไปน้ำ
มันสิเป็นให้ฟักกับเราออก
อ่า
แล้วก็ลีใบไปน้ำให้มัน
มันจะบ่มี
อ๋อ
ให้มันเหลียบ่อยมีหนองมีวงมีหนอนขึ้น
บ่งมีหนอนสินะจ้ะ เวลาเอาไว้มันจะหนอนหลายบ่งหลายมาจอแล้วมันลำบาก
อ๋อใบมันน่ะ
เออ
แมน
อ๋อบ่ให้มันมาฝังตัวอยู่ได้
เออ
แมน
เดี๋ยวบัดนี้ก็สิเก็บแอร์มัน
เออ
เจ็บแอร์ตัวอีกจะบ่กี่มือแล้วนี่
อ่า
ข้าวเดียวออก
ใส่ปุ๋ยแล้วก็ว่าที่
ได้แอร์ก่อนแล้วได้ได้เงินอีกล็อตหนึ่งแล้ว
มาละ
ได้เงินลอกนึง
อาทิตย์หนึ่งนี่แหละยังก็ถึงอาทิตย์กับ
อืม ลงทุนจักบาทนี่ลงทุนตั้งแต่ไถปลูกนี่จักบาทแล้วอ๋อ
ค่าแรงจ้างเขาไหมจะคิดที
ค่าแรง อืมค่าแรงตีไปอีกจัก
เออมือละ
ค่าปุ๋ยอีกไปซักสองสามสอบเดียวปุ๋ย่
เอ อ
สองกระสอบซื้อมัน
ค่าแรงอีกก็ตกประมาณจักหมื่นไป
อย่าพอหมื่นไป
เออ
พอหมื่น
หมื่นหนึ่งนี่เราสิได้พอ หมื่นบ่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยโอ้ยเขาบ่ได้หมื่นขาดทุนน่ะเนาะ
เออเออ ลดค่าน้ำมันลดปุ๋ยบ่ให้ขึ้นนี่ก็ช่วยได้เนาะ
ซอยได้ครับซอยได้ยังว่าซอยได้ส่วนหนึ่ง
อืมก็ บ่ได้ขอหยังหลาย
บ่ได้ขอยังหลายผมสำหรับผมเด้นี่
อืม อืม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 
ผู้อื่นก็สิเพิ่นก็สิขอหลายอยู่ดอกสำหรับผมนี่ว่าปุ๋ยกับน้ำมันนี่
เออ แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ขอ แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ก็สิสู้เอา
ก็สิสู้เอานอกนั้นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม เออ